หากย้อนกลับไปในอดีตครับเพื่อนๆมิดฟิลด์กองกลางของลิเวอร์พูลเนี่ยต้องบอกว่ามีมากมายหลายคนเลยทีเดียวครับและถ้าหากย่อสเกลลงมาในช่วง 20 ปีที่ผ่านมาแน่นอนว่ามีผู้เล่นของเราหลายต่อหลายคนที่ถูกยกย่องไม่น้อยซึ่งบางคนก็อาจจะกลายเป็นตำนานและสุดยอดนักเตะไปแล้วล่ะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งสตีเวนเจอราร์ด ชาบี้อลองโซ ฮาเวียร์มาเชลาโนรวมถึงดิทมาฮามันพวกเขาเหล่านี้ล้วนแล้วแต่ได้รับการยกย่องและเข้าไปนั่งอยู่ในใจของเดอะคอปทุกคนเลยครับแต่อย่างไรก็ตามครับเพื่อนๆในช่วง 20 ปีที่ผ่านมาดูเหมือนว่าจะมีกองกลางคนหนึ่งของลิเวอร์พูลที่คลาสอาจจะยังไม่ถึงระดับโลกฝีเท้าของเขานั้นดูจะธรรมดาธรรมดาไม่หวือหวาและเร้าใจเหมือนกับนักเตะคนอื่นๆแต่เขาคนนี้ครับได้ทำให้แฟนของหงแดงเนี่ยหลงรักในตัวเขาแบบไม่รู้ตัวเลยทีเดียวมันยากเหลือเกินครับสำหรับคนที่ไม่มีต้นทุนอะไรแต่กลับสามารถเอาชนะใจกองเชียร์ได้อย่างท่วมท้นเขาคนนั้นก็คือลูคัส เลวาเขาคือมิดฟิลด์ดาวรุ่งชาวบราซิลที่ย้ายจากแกรมิโอมาอยู่กับทางลิเวอร์พูลเมื่อช่วงราวๆปี 2007 ในยุคของราฟาเอล เบนิเตสซึ่งที่ผ่านมาครับเพื่อนๆเราจะได้เห็นว่าทางลูคัส เลวาเนี่ยเขามีข้อยกเว้นในเรื่องนี้โดยยึดความอดทนเป็นที่ตั้งและก็ได้ใช้เวลาทั้งหมดครับเป็นเครื่องพิสูจน์ว่าตัวเขานั้นดีพอหรือไม่สำหรับทีมลิเวอร์พูลพอที่ผ่านมาเนี่ยนะครับลูคัสเป็นคนที่ก้มหน้าก้มตาทำงานของตัวเองอย่างหนักโดยไม่ปริปากบ่นเลยแม้แต่คำเดียวแน่นอนครับว่านี่คือทัศนคติที่ยอดเยี่ยมของนักฟุตบอลทุกคนที่ควรจะมีซึ่งจากสิ่งนี้เองครับมันจึงทำให้เขาเนี่ยได้อยู่ค้าแข้งในถิ่นแอนฟิลด์มายาวนานถึง10 ปีเลยทีเดียวแต่หากมองย้อนกลับไปครับในตอนที่เขาย้ายมาอยู่กับทีมเมื่อปี 2007 เนี่ยในตอนนั้นเขาแทบจะไม่ได้รับความสนใจหรือถูกตั้งความหวังจากเหล่าบรรดาสาวกเดอะคอปเลยแม้แต่น้อยถึงขั้นที่บางคนครับอาจจะยังไม่เคยรู้หรือจำไม่ได้ด้วยซ้ำว่าเขาเนี่ยเป็นแข้งชาวบราซิลคนแรกที่ถูกจารึกชื่อว่าทำประตูให้กับสโมสรลิเวอร์พูลครับอย่างไรก็ตามครับคงจะปฏิเสธไม่ได้ว่าเมื่อใดที่แฟนๆเดอะคอปเนี่ยได้เห็นชื่อของลูคัสใน line up 11 ตัวจริงบางคนเนี่ยมักจะวิจารณ์ตัวเขาในแง่ลบเสมอและแสดงความรู้สึกว่าไม่เข้าใจว่าทำไมราฟาเอล เบนิเตสจะต้องส่งลูคัส เลวาลงสนามอย่างต่อเนื่องจนถึงขั้นที่มีบางคนครับบอกว่าลูคัสเนี่ยเขาเป็นเด็กเส้นอีกทั้งได้บอกว่าการที่ทางเบนิเตสดันทุรังจะส่งเขาลงสนามก็เพื่อจะเป็นการพิสูจน์ว่าการซื้อเข้ามานั้นถูกต้องแล้วครับเพราะส่วนใหญ่แล้วในวันที่ลูคัสลงเล่นผลงานของทางลิเวอร์พูลเนี่ยดูเหมือนจะไม่ดีสักเท่าไหร่ซึ่งในบางครั้งครับเรามักจะได้เห็นว่าตัวเขาเนี่ยมักจะโดนวิจารณ์มากกว่าผู้เล่นคนอื่นๆภายในทีมและก็ยังคงมีอีกหนึ่งคำถามครับที่อาจจะทำให้นักฟุตบอลเนี่ยท้อใจได้ง่ายๆก็คือคำที่ว่านี่มันเป็นนักเตะบราซิลจริงๆหรืออีกทั้งเคยมีแฟนบอลลิเวอร์พูลคนหนึ่งครับได้ยิงคำถามในกระทู้ไว้ว่าลูคัสเนี่ยเขามีองค์ประกอบหลายอย่างที่คล้ายๆกับเดอเขาเพราะมีความมุ่งมั่นทำงานหนักเพื่อทีมแต่เดอเขาได้กลายเป็นขวัญใจของกองเชียร์ที่ต่างปลาบปลื้มเพราะมองเห็นการทำงานหนักและก็รู้ดีว่ามันคือการปิดทองหลังพระแล้วพอเมื่อช่วงเวลาได้ผ่านไปครับเพื่อนๆกว่าที่ทางลูคัส เลวาเขาจะพาตัวเองหลุดพ้นจากตรงนั้นมาได้มันก็ได้กินเวลายาวนานพอสมควรเลยทีเดียวครับพอเนื่องจากเขาเนี่ยต้องรอให้ทั้งชาบี้อลอนโซรวมถึงฮาเวียร์มาเชลาโนย้ายไปค้าแข้งในสเปนก่อนพอนั่นครับจะทำให้โอกาสของตัวเขาเนี่ยเปิดกว้างมากยิ่งขึ้นและพอเมื่อทางลูคัสเริ่มได้รับโอกาสลงสนามอย่างต่อเนื่องเขาก็โชว์ฟอร์มได้อย่างน่าประทับใจจนถึงขั้นที่เขาได้กลายเป็นแกนหลักในแดนกลางของลิเวอร์พูลแบบไม่รู้ตัว แน่นอนครับว่ารางวัลที่ตอบแทนมันอาจจะมาช้าหน่อยแต่อย่างน้อยมันก็มาและลูคัสก็น่าจะมองเห็นถึงคุณค่านั้นอย่างมากจนกระทั่งในทุกวันนี้ครับเขายังไม่เคยลืมและก็เหมือนยังสวมยูนิฟอร์มของทางหงส์แดงอยู่เสมอและเมื่อวันที่ 26 มกราคมในปี 2016 ครับลูคัสเลวาเขาได้ฉลองการลงเล่นให้กับลิเวอร์พูลครบ 300 เกมอย่างยิ่งใหญ่เขาจึงได้รับเกียรติให้สวมปลอกแขนกัปตันทีมนำทัพลิเวอร์พูลพบกับคริสตัลพาเลซโดยลูคัสได้เล่าถึงความรู้สึกในตอนนั้นว่าเหมือนตัวเขานั้นลอยห่างจากพื้นดินเพราะมันคือความภูมิใจชนิดที่หาที่ไหนไม่ได้และปลาบปลื้มมากที่สุดครั้งหนึ่งในชีวิตและมันก็เป็นเวลา 10 ปีพอดีที่เขานั้นปักหลักอยู่ค้าแข่งกับสโมสรลิเวอร์พูลแห่งนี้มันจึงทำให้ทางลูคัสคิดว่ามันคงถึงเวลาอันเหมาะสมแล้วก่อนจะตัดสินใจเก็บข้าวของย้ายไปอยู่กับทางลาซิโอในอิตาลีแต่ทว่าตอนอำลาครับมันดันต่างจากตอนมาอย่างสิ้นเชิงเลยพอย้อนหลังไปกว่า 10 ปีก่อนครับแทบจะไม่มีเดอะค็อปคนไหนเลยที่ตื่นเต้นในการมาของลูคัสและก็ยังได้ตั้งคำถามมากมายเลยว่าการจ่ายเงิน 5 ล้านปอนด์จะคุ้มค่ามากแค่ไหนแต่พอถึงเวลาที่ต้องแยกทางกันจริงๆครับปรากฏว่าแฟนบอลของเดอะค็อปหลายต่อหลายคนก็ต่างใจหายไปตามๆกันขณะเดียวกันในอินสตาแกรมของลูคัสเลว่าเมื่อไม่นานมานี้ครับเขาได้โพสต์เรื่องราวเกี่ยวกับสโมสรลิเวอร์พูลพอนอกจากการรำลึกถึงสโมสรแห่งนี้เขามักจะเอาใจช่วยทีมและอวยพรให้ลุ้นแชมป์ต่างๆอยู่เสมอและโพสต์ล่าสุดที่เกี่ยวกับทางหงส์แดงพร้อมกับแคปชั่นที่ว่าความทรงจำยังแจ่มชัดกับเรื่องราวเมื่อ 13 ปีก่อนเพราะไม่เคยลืมเลือนมันเลยถึงตัวจะจากไปแต่ดูเหมือนว่าหัวใจยังคงฝังอยู่ที่นี่แต่พอตัดภาพมายังปัจจุบันครับในซีซั่นนี้ถือได้ว่าลาซิโอทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมโดยที่มีทางลูคัสเลวาเป็นแกนหลักในแดนกลางพอรั้งอยู่อันดับที่ 2 ของตารางคะแนนในศึกกัลโช่เซเรียและก็ตามหลังทีมอย่างยูเวนตุสแค่เพียงแต้มเดียวเท่านั้นครับซึ่งถ้าในฤดูกาลนี้ลูคัสเลวาเขาสามารถพาลาซิโอคว้าแชมป์เซเรียได้สำเร็จรวมทั้งลิเวอร์พูลจะพังงาดคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกในซีซั่นนี้พอทั้งลูคัสเลวาและสโมสรลิเวอร์พูลจะได้คว้าแชมป์ในฤดูกาลนี้ไปด้วยกันนั่นเองครับ ยังไงก่อนจากกันไปในวันนี้ LiverpoolToday ครับก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนเนี่ยช่วยกดไลค์กดแชร์รวมถึงกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับแล้วพบกันคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ